ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะเสียงนกกระจิบนกกระจอกจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บบ้านของคุณแม่ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามมาฝากอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ดูเสียงนกกระจิบนกกระจอกนะร้องจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะเป็นขอศิลามณีนะคะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลค่ะ5ตะกอนะคะยกดอก5ตะกอค่ะ ค่ะเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะย้อมด้วยเป็นสีอันดอกอัญชันนะคะ ค่ะดอกอัญชันจะออกสีแบบนี้นะคะไม่ออกม่วงนะคะ ค่ะถ้าดอกอัญชัน มาย้อมกับผ้าไหมนี้จะออกโทนสีแบบนี้แหละค่ะ ค่ะดอกอัญชันผสมครามนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเขาย้อมผสมกันมันจะได้ออกโทนสีนี้ค่ะ ค่ะเป็นสีดอกอัญชันผสมครามค่ะ เป็นขอศิลามณีนะคะ ค่ะทอแบบม้วนริมนะคะ ค่ะทอแบบกี่ไอทอมือค่ะเป็นงานทอมือธรรมชาติทุกอย่างนะคะงานก็ทอมือสีธรรมชาติค่ะย้อมคลั่งผสมดอกอัญชันนะคะเป็นสีออกมาเป็นสีธรรมชาติสีนี้ค่ะค่ะจะออกพออมเทานะคะ ค่ะอมเทาอมม่วงนิดหนึ่งค่ะออกเทาๆค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะยกดอก5ตะกอค่ะเป็นยกดอกลายเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะเป็นขอศิลามณีชื่อว่าขอศิลามณีค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะโดดเด่นค่ะสวยไม่ส่างค่ะงามไม่ส่างค่ะสวยไม่ส่างนะคะค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะจะออกโทนสีธรรมชาติแบบนี้นะคะเป็นมาจาก การย้อมมาจาก ไอ้ดอกอัญชันกับ ไอ้ครามนะคะผสมกันนิดๆนะคะจะออกโทนสีนี้ค่ะ ค่ะจะออกเทาก็ไม่เทานะคะพออมๆกันนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะขอศิลามณีนะคะถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทำลายยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะสวยไม่สางงามไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ก็ยกดอกค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะออกสีไอเป็น ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณนะคะ พวกนี้ส่วนมากจะดูและเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะเป็นดอกแก้วค่ะ เป็นลายดอกแก้วเป็นลายดอกมะลิค่ะเป็นลายดอกมะลิค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะอันนี้เป็นครั่งค่ะ มาจากครั่งนะคะย้อมไอสีมาจากสีครั่งค่ะสีธรรมชาติจะออกเป็นกลิ่นสีธรรมชาติอยู่นิดๆนะคะถ้าคนไหนรับจากคุณแม่ไปค่ะคุณแม่แนะนำให้ เอาแช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะประมาณอยู่10 นาทีนะคะ ค่ะจะได้สีกลิ่นสีธรรมชาติจะไม่มีกลิ่นสีธรรมชาติค่ะจะหอมละมุนละไมนะคะค่ะปรับน้ำยาผ้านุ่มเลยค่ะแช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะค่ะเป็นสีธรรมชาติจะออกเป็นแบบนี้แหละค่ะกลิ่นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะเป็นลายค่ะลายมะลิค่ะลายเขาเรียกว่าลายมะลิค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะสีธรรมชาตินี้จะออกโทนสีนูดๆแบบนี้แหละค่ะสีทูโทนค่ะไม่เจิดจ้าไม่แสบตาค่ะออกโทนสีนูดๆนะคะ ค่ะเป็นโทนสีธรรมชาติค่ะ สวยไม่ส่างสวยตลอดกาลค่ะผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะราคา 2,900 ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับนะคะสีธรรมชาติราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะถ้าไม่หลุดจำนำก็ไม่ได้ราคานี้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะราคา 2,900 ทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะหมายเลข18ค่ะรหัส18ค่ะ ค่ะทอแบบทอมือม้วนริมอยู่นะคะเป็นงานทอมือม้วนริมค่ะเป็นธรรมชาติทุกอย่างนะคะค่ะกี่ค่ะเป็นทอกี่มือนะคะทอมือค่ะ ค่ะเป็นทอนั่งทอแบบชาวบ้านค่ะเรานี่แหละค่ะ ค่ะเหมือนชาวบ้านทั่วไปนั่งทอผ้านี่แหละค่ะ ค่ะม้วนริมค่ะ ค่ะเป็นลาย ค่ะลายดอกมะเขือนะคะลายนี้ลายดอกมะเขือค่ะเป็นมาจาก ค่ะเป็นสีข้างผสมฝางนิดนึงนะคะค่ะส่วนมากก็ผสมสีกันค่ะมันจะออกอมๆนะคะมันจะออกไม่โดดเด่นค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะลาย ค่ะรหัส18นะคะชอบรหัส18ทักรหัส18มานะคะ ค่ะทักมาหาคุณแม่ค่ะเป็นสีธรรมชาติ 2,900 ค่ะ ราคา 2,900 นะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสวยไม่ส่างค่ะ ค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะสีธรรมชาตินี้ค่ะ ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับค่ะ ค่ะออกนูดๆค่ะออกโทนทูโทนนูดๆค่ะมันจะเป็นสีไม่เข้มค่ะ ค่ะสีพอกึ่งกลางนะคะ ค่ะถ้ากลิ่นสีธรรมชาตินี้จะมีกลิ่นนิดหนึ่งนะคะเป็นกลิ่นธรรมชาตินะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนรับจากคุณแม่ไปนะคะค่ะให้แช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะและสีกลิ่นธรรมชาติจะหายไปนะคะ ค่ะรหัส14นะคะ ดูนะคะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะ นี่ก็สีธรรมชาติค่ะ คลิปนี้เป็นสีธรรมชาติทั้งชุดนะคะ ค่ะ ดูแล้วสวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ มองเห็นเป็นสีชมพูอ่อนๆนั่นค่ะ มาจากต้นฝางนะคะ ย้อมมาจากฝางค่ะ ฝางนี่ค่ะ เอามาจาก หัวไร่ปลายนาจากภูจากเขานะคะ แล้วก็มาสับเป็นเล็กๆค่ะ สับเล็กๆแล้วก็ต้มค่ะ เคี่ยวเอาน้ำมันนะคะ ค่ะ จะได้มาเป็นออกโทนสีชมพูแบบนี้นะคะ ฝางนะคะ ถ้าสีเขียวมองเห็นนะคะ ค่ะ มองเห็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ มาจาก ค่ะ บางท่านก็เอาสาบเสือบางท่านก็เอาสบู่ดำค่ะ สบู่ดำก็ย้อมออกมาเป็นสีเขียวสวยนะคะ แต่ต้นเป็นแดงๆนะคะ ยอดแดงๆค่ะ พอมาย้อมค่ะ เอามาย้อมต้มออกมาเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะ เป็นสบู่ดำค่ะ เขียวนั้นสบู่ดำเขาก็ใช้ค่ะ ต้นสบู่ดำและต้นสาบเสือค่ะ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะ ค่ะ มีแต่สมุนไพรแล้วก็เป็นยาด้วยค่ะ ค่ะ ลายกี้เพชรค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ค่ะ มาจากสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ ราคา 2,900 ค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เขียวนี่มองเห็นเขียวๆเนี่ยค่ะ เป็น มาจากย้อมค่ะ เอาสีเขียวนี่คือสบู่ดำ บางท่านก็เอาสาบเสือนะคะ เวลาต้มเคี่ยวเอาน้ำมาจะเป็นสีเขียวนะคะ พวกสมุนไพรพวกนี้ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มองเห็นสีอ่อนๆนะคะ ค่ะ ชมพูน้ำมาจากต้นฝางค่ะ ฝางคือเอาฝางมาย้อมค่ะ ค่ะ มากลายเป็นสีธรรมชาติค่ะ มาจากใบไม้ทั้งนั้นค่ะ ต้นไม้ค่ะ อยู่ตามไร่ตามนาค่ะ ตามภูตามเขาตามป่านะคะ ค่ะ มาเป็นสีธรรมชาติค่ะ ราคา 2,900 ค่ะ ค่ะ ร้อยดาวค่ะ ออกโทนสีกะปินิดๆนะคะ ค่ะ ร้อยดาวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ร้อยดาวค่ะ เรียกว่าร้อยดาวนะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ 2,900 ค่ะ ท่านอยากได้ลายร้อยดาวก็ทักคุณแม่มานะคะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะ เนื้อผ้านี่นิ่มหนาแน่นผ้าตะกอนี่ค่ะ ค่ะ ออกโทนสีกะปินะคะ ร้อยดาวผืนนี้ค่ะ เป็นสีกะปิค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ สวยไม่ส่างค่ะ สวยไม่จืดจางคือสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ย้อมแบบธรรมชาติค่ะ กลิ่นธรรมชาติติดผ้าไหมอยู่เลยนะคะ ค่ะ เป็นร้อยดาวค่ะ เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้า มาแจ่มจ้าในลายผ้าถุงไหมมัดหมี่นะคะ ค่ะ เรียกว่าลายร้อยดาวค่ะ 2,900 บาทค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ มองเห็นโทนสีแบบนูดๆค่ะ
เหี้ย
ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะ การย้อมมาจากผืนนี้ดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันผสมคราม
ลูกลงมือ ว่า
แล้วก็มีสีคลั่งค่ะ
ที่แม่
ผสมกันนะคะ
พูดถึงในที่นี้ก็ต้องก็มึงเลย
ค่ะ 2,900 ค่ะ
ที่น้องอาเลย พอหนึ่งพอตัว
ค่ะ นี่ก็เป็นออกเป็นสีฝางนะคะ ค่ะ เอาต้นฝางมาย้อมค่ะ ทอแบบม้วนริมอยู่ค่ะ ทอแบบธรรมชาติอยู่นะคะ รหัส 19 ค่ะ เป็นลายดอกมะเขือค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยตลอดกาลสวยไม่ส่างค่ะ กลิ่นธรรมชาติติดผ้าไหมอยู่นะคะ ค่ะ ถ้าอยากให้กลิ่นธรรมชาติออกก็คือปรับน้ำยาผ้านุ่มนะคะ แช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ กลิ่นธรรมชาติจะออกไปนะคะ ค่ะ นี่แหละธรรมชาติแท้ค่ะ เรียกว่าสีธรรมชาติค่ะ ย้อมด้วยฝางค่ะ ออกโทนสีนุ่นๆอ่อนๆนี่ค่ะ ฝางนะคะ ต้นฝางค่ะ ค่ะ ต้นฝางนี่มีความหมายมากนะคะ เป็นยาก็เป็นนะคะ ค่ะ เวลาคนเฒ่าคนแก่ปวดหลังปวดเอวท่านจะเอาต้นฝางมาต้มแล้วก็กินนะคะ ค่ะ ต้มแล้วก็ซดกินค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ ย้อมไหมก็สวยค่ะ แล้วก็กินก็เป็นยาที่ ค่ะ เป็นยาเป็นสมุนไพรนะคะ ค่ะ เป็นสมุนไพรแบบชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ค่ะ บางท่านแต่ก่อนอยู่ไฟนะคะ คลอดลูกแต่ก่อนคนคลอดลูกมา ส่วนมากจะอยู่ไฟค่ะ ท่านก็เอาต้นฝางนี่แหละค่ะ มาต้มแล้วก็กินค่ะ เป็นน้ำร้อนเป็นยานะคะ ค่ะ เป็นฝางเนี่ยค่ะ สีมองเห็นสีอ่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นสีฝางนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ ยกดอกเม็ดมะยมค่ะ ยกดอกพริกไทยผืนนี้ค่ะ รหัส 19 ตัวนี้ยกดอกเม็ดมะยมนะคะ รหัส 16 ค่ะ ยกดอกเม็ดมะยมค่ะ เป็น ค่ะลายขอนะคะ ค่ะ เป็นลายขอดูแลเป็นลายขอค่ะ ค่ะ เชิงล่างมีบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ นี้ก็ย้อมจากต้นฝางทางนั้นนะคะ ออกโทนสีอ่อนๆนุดๆค่ะ สวยไม่สาง สวยไม่จืดจาง คือสีธรรมชาติค่ะ ราคา 2,900 บาทนะคะ รหัส 16 ค่ะ ท่าน มักผืนไหนชอบผืนไหนก็ทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะ ส่วนมากสีธรรมชาตินี้จะออกโทนสีแบบนี้แหละค่ะ สีทูโทนสีนุดๆนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลสวยไม่ส่างคือสีธรรมชาติค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ค่ะ ช่วยคุณแม่นะคะ อันนี้ยกดอกเม็ดมะยมค่ะ ค่ะ เป็นลายดูแลเป็นขอ เป็นขอแล้วก็เป็น ค่ะ ขอแล้วก็ เป็นลายโฮนค่ะ ผสมกันนะคะ ดูตามภาพนะคะ ค่ะ ท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนท่านทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะ ราคา 2,900 สีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ชอบรหัสไหนทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ รหัส 21 ค่ะ ตัวนี้รหัส 21 นะคะ ค่ะ เป็นรหัส 21 ค่ะ ค่ะ ออกโทนสีกะปิอมม่วงนิดหนึ่งนะคะกะปิอมม่วงค่ะ ค่ะ ออกสีธรรมชาติค่ะ ส่วนมากตัวย้อมก็วนไปวนมาอยู่ข้างกับ สีครั่งกับสีฝางนี่แหละค่ะ ค่ะ ตัวนี้ ที่มองเห็นไอ้คำครามนั้นม่วงๆคำครามนั้นคือมาจากครามผสมดอกอัญชันนะคะ จะขึ้นสีนี้นะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลสวยไม่ส่างค่ะ คือสีธรรมชาติ 2,900 บาทค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ
เอา
คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างนะคะ สวยตลอดกาลค่ะ ค่ะ ออกโทนสี คำคลามนิดหนึ่งคลามคล้ายๆกึ่งกะปินะคะ
มีเสียงมาบอกเลย
ค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ใส่กับเสื้อสีไหนก็ได้นะคะ พวกสีพวกนี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้รหัส 18 ค่ะ เป็นลายนาคน้อยค่ะ
พูดถึง
ค่ะ รหัส 18 นะคะ ลายนาคน้อยผสมดอกมะเขือค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่นะคะ ให้ลูกให้หลานทำให้ ถ้าทำไม่เป็นแอดไลน์ค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะส่งภาพผ้าให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ส่งภาพผ้าให้ดูทางไลน์ค่ะ
นี่ต้องมี
ค่ะ เราทักมานี้มันตรงกันไหมหมายเลขนี้ สีนี้สีที่ท่านมาทักมานี้มันตรงกันไหมคะ ค่ะ เราสามารถส่งภาพให้ดูทางไลน์ได้ค่ะ ค่ะ อยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ มองเห็นเขียวๆนะคะ มาจากใบสบู่ดำนะคะ ค่ะ สบู่ดำก็เป็นธรรมชาติค่ะ เกิดจากตามไร่ตามนานะคะ หัวไร่ปลายนา ค่ะ เก็บมาแล้วก็มาต้มค่ะ แล้วก็ต้มเอาเคี่ยวเอาน้ำมันค่ะ แล้วก็มาย้อมเป็นสีไหมเนี่ยก็เป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยไม่ส่างสวยตลอดกาลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะ ค่ะโทนนี้ออกโทนสีอิฐนิดหนึ่งนะคะ ค่ะออกโทนสีเหลืองอิฐอิฐค่ะนิดนึงค่ะ ค่ะราคา 2,900 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลสวยไม่ส่างค่ะสีธรรมชาตินี้ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ราคา 2,900 บาทค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยตลอดกาลค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ
อืมอะไรข้างหลัง อืม
ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนค่ะมีแต่คำว่ารวยๆค่ะวันนี้รวยๆทุกท่านค่ะ